สวัสดีครับนานะครับ เดี๋ยววันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันหยุด เดี๋ยวเราจะไปตกปลา หมายธรรมชาติใกล้ๆบ้านกัน กับคันเบ็ดคันเดียว เมื่อกี้นี้พี่ชายสตาร์ทรถลงไปแล้ว ขี่ตามไม่ทันนะครับ ตื่นเพิ่งตื่นออกมาอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวเราไปชมผลงานวันนี้กันกับหมายใกล้บ้าน ว่า จะได้กันกี่ตัวนะครับ บาย
ก็เดินไปไม่รั้งรอ วันเดือนและปีมันยิ่งล่วงเลย ใครมัวแต่ลีลาไม่รุกต่อ ระวังไม่ทันกินนะเพื่อนเอ่ยคนเราไม่มีโอกาสที่สองกันได้บ่อยลอยมาเดี๋ยวเดียวก็ผ่านไปแล้ว คนเราไม่มีโอกาสจะให้แก่ตัวบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง no no รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย รู้ว่าทำแล้วได้ดี
เราก็ได้มาถึงหมายแล้วนะครับนานาครับ อันนี้ก็มีน้าอ้วนนะครับน้าอ้วนกับน้าหนึ่งนี่มาก่อนเลยโอ้โหไม่รอเลย
เข้ามาแล้วผมเห็นรถพี่อ้วน
นี่ครับนี่น้าหนึ่งนี่น้าอ้วนอ้วนผมประกอบการเป็นไงเมื่อเช้า
เงียบเก็บ เห็นรถพี่อ้วนกับพี่หนึ่งแม่งจอดอยู่แล้ว
อันนี้หมายเรานะครับเนี่ย
เข้าไม่ได้แม่งมันเละตรงนั้น
เป็นบึงในพลนะครับ
ไล่กูเข้าในเลย
เออ
ออกกระโบกเลยเข้าในพี่เข้าใน
ผมเห็นแล้วจอดจอดอยู่ผมกำลังขับรถเข้าไปมันแฉะผมก็ตั้งท่าไม่เดินทางไหนวะรอพอ
เออตั้งท่าอยู่
อันนี้นะเฮงครับนะเฮง
บอกพี่ พี่จอดข้างในเลยพี่จอดข้างในเลย
กูตั้งท่าจะเข้าร่องไหนดีวะ
ข้างในนี้ก็เดินไปได้นะครับเนี่ยข้างในนี้ก็เดินไปได้เดี๋ยวพอแดดแดดออกเดี๋ยวพอดินแห้งๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอประกอบเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
แรกตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับพี่อ้วนวัดแบบ เปิดกล้องไม่ทันเลยเพื่อนๆเว้ยน้ำ
ฉลาด
ฮะ
ฉลาด
อ๋อ ยกดิ โอ้กินเต็มปากกลืนขนาดนั้น
แล้วกูตกได้สามตัวให้นี่หมดเลยเองหมดเลย สบายใจไทยแลนด์เลยวันนั้นอ่ะ
ตัวเท่านี้นะ
สามตัว
หาอ้วน
เนี่ยสามตัวตัวเล็กอย่างเงี้ยเออ
เอาปลาไปใกล้ๆแล้วก็
ว่าแล้วทำไมมันโดด
แล้วก็ไปแลก
ยังไงอ้วน
ไอ้ตกแว้นใส่หน่อยนะ
ปลาโง่
โขกโขกไอ้เหยื่อ
ปลาโง่อ่า
แทงแม่ง
นี่จุดตีออกไปนู่น
แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรก ปลาฉลาดฉลาด
ฝาแดงที่เดือนนะอ้วน
นินใหญ่
ดินไว้ดินใหญ่เว้ย
ไหวนินวะไอ้ดินเว้ยขึ้นแล้วเว้ย
เออมันปึ๊กปึ๊กมือผมเมื่อกี้เนี่ยตอนผมย้ายอ่ะเอ้า
อีตกอีตกอีตก
เฮ้ยสุกเปล่าวะ
เอ้า
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ค่อยมาสิบปอนด์อ่ะ
ไล่ เหยื่อทั้งเอาเหยื่อมาให้ผมเนี่ย อาจจะเอาไปช้อนไปล่อปลา
เอ้ยยกเลิกเลยไม่เอาแล้วเหยื่อเหยื่อนี่มันกระแดก ไม่ทันละ มามามาค่อยๆเล่นมา
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ยี่สก
จบปะวะ
จกใหญ่แล้วเนี่ย
เหยื่อเข้าตอกระจบเลยเนี่ย เฮ้ย
โหอย่าไปโหมันมากปล่อยมันเรื่อยๆ
มันมาจบตรงหน้าเชือกหรือเปล่าไม่ต้องห่วงตอหรอก มึงห่วงสลิงเนี่ยมึงเล่นให้มันลอยๆ
เดี๋ยวลงไปซ้อนเอา
ข้ามเลย เล่นข้ามเลยอ้วนเดี๋ยวรวบหมดแล้วน่ะอ้วนบ้วนน้ำแล้วน่ะ
มันไม่มา เบ็ดเบอร์ห้าด้วย
บ้วนน้ำแล้ว
ยังไง
สายหวานครับสายหวาน
สายหวาน
ทำไงได้มา
คันเล็กๆเอ็นเล็กๆตัวเบ็ดเล็กๆแม่งสึกแดก
อ่า <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงแล้วครับผมประกอบการก็เมื่อกี้นะอ้วนสวายมาตัวหนึ่ง แล้วก็ผมฉลาดมาตัวหนึ่งแล้วก็นะอ้วนฉลาดตัวหนึ่งตอนนี้ฉลาดสองตัวสวายตัวหนึ่ง เสน่ห์ของบึงในโพนครับนั่นนะทุกคนฟังไว้เลย
บึ้งเลยนะ
ใครก็ได้นะครับมาตรงนี้ <laughs> หัวพอ นี่ เห็นราวนี่ไหมครับ เนี่ยไม่มีแบบว่าตีช่องนู้นต้องห่างระยะกี่เมตรถึงจะวางเบ็ดได้นี่ใครมาตีสุมเลยครับวางได้หมด นี่คือเสน่ห์ของบึงในโพนครับ ที่อื่นตกยังไงไม่รู้ที่นี่ตกแบบนี้
เสน่ห์คืออะไรหญิงรักหญิงหลง
ไม่หลาแล้วครับประเด็นดิ
อ๋อไง
ไม่สู้แหมเฮีย
เอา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 
มาครับของนั้นหนึ่งของนั้นหนึ่งแต้มแรก
ข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางนี้
แต้มที่สองละแต้มแรกได้ปลาหมอไทยมาตัวหนึ่ง เมื่อวานเขาปล่อยปลาไปสี่สิบตัววันนี้มาเอาคืน ตกปลาได้เต็มกระชังเลยไม่ได้ดูลืมดูกระชังลอยน้ำหนีหายครับช้อนป่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยก็วิ่งเฮ้ยก็วิ่งพลาดเลย
จับหลอกเลย
ไหนดูหน้าวันนี้นะครับ ไซส์ก็
กำลังทอด
ฝ่ามือฝ่ามือกำลังทอดได้อยู่
ตึกตึกตึกหลุดไปบ้างของน้าแมวอะไรอ่ะมันระเบิดเหรอ
ใครใคร
แมวจะหลุดที่ผาย
มันระเบิด
นี่
ไม่ออกใช่ไหม ไปที่หายเรื่องซื้อหวย อยู่ไหม
อยู่
เราเคยไปเซเว่นตอน
มามามานะอ้วนวัดอีกแล้วอ้วนวัดอีกแล้วแม่มันก็จะหมานจริงๆเนี่ย เหยื่อ
ใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อเก่าๆเนี่ย
ใช้เหยื่ออะไรครับ
ต้องให้พี่อ้วนสร้างกลุ่มบึงในพลแล้วพี่
เฮ้ยปนินมาแล้ว
กลุ่มตกปลาบึงในพลเนี่ย
เฮ้ยปนินมา มันนินไว้เฮ้ย
ดึงเข้าให้หมดเลย
แดกไว้โฟม
จะรู้เนี่ยปลาเข้าไม่เข้า <laughs> ใครมาครับคอยเช็คข่าวไว้ น่าสนใจนะ
หนึ่งนะครับ อะไรนะใช้เหยื่อเก่าหรือเหยื่อเน่า
เหยื่อเก่าๆเหยื่อเก่าๆ
ได้ยินว่าช่วงนี้จะแย่ลูกเหม็นไหมเหรอ
เฮ้ย ยี่สก
ลูกอ๋อลูกยี่สก
ไอ้เหี้ยยี่สกแว้นไอ้สัส
เฮ้ย พอดีเลยใส่นั่นมาพอดีเลย
ปล่อยไปเลยดีกว่ามั้ง
เฮ้ยไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอา
เอาขึ้นมาก่อนดิ ถ่ายก่อนดิ
ตัวมันเล็ก
โธ่
ถ่ายก่อน เออปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
อ่ายี่สกยี่สกไซส์ประมาณจี๊ดจี๊ด
โอ้ยฝนจะตก
โอ้โหหลุดมือ
โอ้ฉลาด
เกี่ยวอะไรสักเดือนเหรอ
ถ้าปากกายมันต้องออกเร็วกว่านี้
เดี๋ยวให้ดีนั่นไปขาดแต่ถ้าเป็นเป็นประกายขาดแล้วเนี่ย
อืม
พันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สิ่งที่หวังครับนะนะนี่ปากกาฉลาดก็ได้อยู่สามตัวแล้ว
ใหญ่
ยี่สกไซส์ลูกมัน
ครึ่งครึ่งโล
ครับ
เดี๋ยวก่อน
เอาไป
เอา
ประเด็นตัวแรกครับใส่เกลือนะนะ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
กว่าจะได้
ทองไว้เฮ้ย ช่วงนาทีทองไว้เฮ้ย
ครึ่งวันครับ
ครึ่งวัน ลูกนวลจันทร์ครับ ไซส์เล็ก ปล่อยไว้ ตกปีหน้า
ไม่ต้องแล้วเงี้ย
ยกมา
แม่งแดกเบ็ดเบอร์ใหญ่
ยี่ส่งเข้าด้วยว่ะพี่ปาน
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ขึ้นเว้ย
ที่อะไรเนี่ยว่าน
หลายตัวแล้ว
ไซส์เหมือนเดิม
สี่นิ้ว
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ สะสมแต้ม
ตัววิ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เปิดโก วันวานนี่หนักเท่าไหร่เลยเหี้ยวานยังเขาว่าเดินไปนี่
ไซส์เดียว ไซส์เดียวกันหมด มาอีกแล้วมาอีกแล้วไซส์ปลาปล่อย ไปตกปีหน้า
ยังอยู่เฮ้ยหลุดไปก่อน
มามา
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไซส์เดียวกัน
ไม่ใช่ปลานิล อ๋อใช่ไหม
ใช่ แต่ นี่แหละปลาหมอ เออเอาไปใส่ช้าง
เท่าเดิม <laughs> ไซส์นี้ลองสักห้าสิบตัวโอเคไง
ฝาแดงที่เดือนนะอ้วน
ไม่โฟม
นินใหญ่
ไหวนินวะไอ้ดินเว้ยขึ้นแล้วเว้ย
เออมันปึ๊กปึ๊กมือผมเมื่อกี้เนี่ยตอนผมย้ายอ่ะเอ้า
เออสกเปล่าวะ
เอ้า
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ค่อยมาสิบตอนอ่ะ
เหยื่อทั้งเอาเหยื่อมาให้ผมเนี่ย อาจจะเอาไปช้อนไปล่อปลา
เอ้ยยกเลิกเลยไม่เอาแล้วเหยื่อเหยื่อนี่ไม่กระแดก
อีกตัว
มาอีกตัวมาอีกตัวก่อนจะกลับ กลับแล้วครับนะนะครับ อ่า สองโมงตอนนี้บ่ายสองโมงเย็น ผมประกอบการก็ได้ปลานิลประมาณเก้าตัว แล้วก็พวกปลาอะไรอะปลาสร้อยปลายี่สกปลานวลจันทร์อะไรอะลูกๆมันตัวเล็กก็ปล่อยไปหมดนะครับ เราเก็บไว้ตกคราวหน้าบ้าง เอาแค่พอกินนะครับ หมายใกล้ๆบ้านใครสนใจก็ลองมาลองดูได้นะครับบึงในพลนะครับ ถ้าเข้าซอยวัดสุขใจก็วัดสุขใจยี่สิบแปด ถ้าเข้าทางประชาร่วมใจก็สี่สิบสามนะครับ บ่อเปิด
ปลาใหญ่ก็มี
บ่อเปิดทุกวัน <laughs> มีทุกชนิดนะครับปลาปลากายปลาทุกทุกปลาเลยอยู่ในนี้ แล้วแต่ ฝีมือใครฝีมือมันเลยครับ เดี๋ยวทริปหน้า จะไปที่ไหนดูแล้วน่าจะมาที่นี่อีกเพราะช่วงนี้ไม่มีที่ไป ฝากติดตามช่อง YouTube กางเต็นท์น้องตกปลาบายน้อง เพจ Facebook กางเต็นท์ตกปลา น้องแมทซิ่ง สวัสดีครับ